สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งค่ะว่าหลังจากที่เฮาเพาะถั่วงอกผ่านไป 1 คืนแล้ว มาเปิดเบิ่งค่ะว่าสิเป็นจั่งใด แล้วกะแม่เหมียวสิพามารดน้ำนะคะ มารดน้ำเพิ่นไว้ก่อนไปทำงานคือเก่าค่ะ แล้วจั่งใดกะเฮาจั่งมาเบิ่งอีกรอบแลงนะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวก็สิทำแบบนี้ล่ะทุกครั้งนะคะ เพื่อนๆถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะ เอาไปเก็บไว้ที่ตรงใดที่ร้อนสุดนะคะ หรือว่าตู้เก็บของเฮาก็ได้ค่ะ ให้มีความมืดนะคะ แล้วก็สำหรับอยู่ประเทศไทยก็อยู่ไสก็ได้ละมั้งค่ะ ว่าแต่มีความร้อนเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ แม่เหมียวสิพาเพื่อนๆเบิ่งเลยนะคะ ว่าข้างในเป็นจั่งใด เดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึงค่ะ นี่นะคะ ผ่านไป 1 คืน ยังบ่มีความกระดุกกระดิกหยังเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวสิพาเปิดเบิ่งค่ะว่าเป็นแบบใดนะคะ นี่ค่ะ ถั่วงอกของเฮาเริ่มเป็นขาวๆแล้วค่ะ เริ่มเป็นขาวๆแล้ว หลังจากที่มื้อวานเพิ่นเป็นเขียวๆเนาะ แต่ตรงกระดาษทิชชู่นี่แม่เหมียวสิบ่เปิดให้เบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวกระดาษขาด มันสิใส่ใหม่ยากค่ะ จากนั้นแม่เหมียวก็สิปิดไว้คือเก่าค่ะ ปิดไว้คือเก่านะคะเนาะ จากนั้นแม่เหมียวก็สิพารดน้ำเลยค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวเอามาไว้อยู่ห้องเก็บของนะคะ อยู่ห้องเก็บของหรือว่าห้องล้างมือ เพราะว่าห้องนี้มีความอุ่น แล้วแม่เหมียวปิดห้องไว้ตลอด แล้วก็มีก๊อกน้ำอยู่ด้านข้างนี่นำ มันสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอลองน้ำก่อนเด้อจ้ะ น้ำที่เฮาใช้หดก็ใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะคะ หรือว่าอยู่ต่างประเทศมันอาจจะเย็นจักหน่อยก็ แต่ว่าอย่าให้เย็นจัดเด้อจ้ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวรดส่ำนี้แหละ หรือว่าถ้าผู้ใดบ่มีหม่องใกล้สายยางฉีดแบบนี้ก็ใส่กระป๋อง ใส่ขัน ใส่หยังสิมารดก็ได้นะคะ รดมื้อละแค่นี้ล่ะค่ะ รดแค่นี้ล่ะ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวรดเสร็จแล้วก็สิมัดถุงแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ หลังจากรดน้ำแล้วเฮาก็ปิดไว้แบบนี้คือเก่าปกติค่ะ แล้วจั่งใดเฮาจั่งมาเบิ่งกันมื้อแลงค่ะ หลังแม่เหมียวเลิกงานมา หรือว่าก่อนเข้านอนเฮาสิรดน้ำ เฮาจั่งมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ แม่เหมียวไปทำงานก่อนค่ะ มาค่ะ หลังเลิกงานมาแล้ว อาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก่อนเข้านอนเฮาก็สิมารดน้ำให้ถั่วงอกกันนะคะ มาเปิดเบิ่งกันค่ะว่า หลังจากที่เฮารดน้ำมื้อเช้านี่ก่อนที่แม่เหมียวไปทำงานน่ะ มันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอแกะถุงก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้เปิดถุงแล้วนะ มีความรู้สึกว่าเพิ่นโยโย่ขึ้นมานิดนึงกว่ามื้อเช้านะคะ เพิ่นสูงๆขึ้นมานิดนึง เบิ่งแม่เหมียวยกให้เบิ่งนะคะ ว่าเป็นจั่งใดนี่ค่ะ มื้อเช้าแม่เหมียวเปิดให้เบิ่งแล้วว่าเพิ่นกำลังขาวๆแม่นบ่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นก็เริ่มแตกออกมาตรงนี้ เดี๋ยวแม่เหมียวเคลียร์ออกก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เห็นบ่ นี่ค่ะ เริ่มแตกออกเบิดแล้วก็เริ่มทะลุผ้าลงไปแล้วนะคะ อันนี้แค่ 1 วันนะคะ ตีใส่เป็น 1 วันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเพาะมื้อวานนี่ค่ะ ตอนค่ำๆเนาะ มื้อวานตอนค่ำๆแบบนี้นี่ค่ะ แม่เหมียวก็สิโปะลงไว้นะคะ โปะพ่นทับพ่นลงไปให้เพิ่นมีความหนัก จากนั้นแม่เหมียวก็สิรดน้ำคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวก็สิเอาน้ำฉีดแบบนี้คือเก่านะคะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอแล้ว แค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวก็สิปิดผ้าไว้ หรือปากถุงไว้คือเก่าค่ะ หลังจากเฮารดน้ำแล้ว แม่เหมียวก็สิเข้าไปนอนเลยนะคะ เฮาจั่งมาเบิ่งกันมื้ออื่นเนาะ แม่เหมียวลืมให้เบิ่งว่าน้ำที่หยดลงข้างล่างส่ำใดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะเอาน้ำนี้ไปเททิ้งก่อนค่ะ น้ำนี่รดไว้แต่มื้อเช้านะคะ เฮาก็เทลงหม่องอ่างล้างมือนี่เลยค่ะ จากนั้นแม่เหมียวก็สิเอาถังลงมาไว้คือเก่านะคะ ข้างอ่างล้างมือตรงนี้คือเก่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดเฮาจั่งมาเบิ่งกันต่อเด้อจ้า แม่เหมียวไปนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันต่อมื้ออื่นค่ะ ว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นมื้อที่สองสิเป็นจั่งใดค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวพามาเปิดเบิ่งถั่วงอกวันที่สองค่ะ เฮาจะมาหดน้ำตอนเช้ากันนะคะ มาค่ะ เฮามาเปิดเบิ่งกันเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอเปิดถุงก่อนค่ะ นี่ค่ะ ของมื้อที่สองตื่นขึ้นมา แม่เหมียวเปิดถังแล้วเนาะค่ะเนาะ ผ้าเพิ่นก็มีความตึงขึ้นค่ะ แล้วก็สูงขึ้นมาหน้อยหนึ่งนะคะ เฮามาเปิดเบิ่งกันค่ะว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้ นี่ค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นนูนๆบ่จ้ะ มันเป็นนูนๆเนาะ เปิดให้เบิ่งอีกค่ะ เปิดให้เบิ่งอีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้เปิดให้เบิ่ง นี่ค่ะ ก็ยังบ่แตกต่างจากเมื่อคืนหลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเห็นบ่มีความเพิ่นว่ายาวออกมาจักหน่อยค่ะ เอาค่ะ แม่เหมียวสิปิดไว้คือเก่า แล้วเฮาก็รดน้ำไว้เนาะค่ะเนาะ ผ้าคลุมไว้คือเก่าจ้ะ จากนั้นแม่เหมียวก็สิรดน้ำคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวบ่รดน้ำหลายเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีความชุ่มอยู่ เพิ่นมีความชุ่ม เพราะว่าผ้าตัวนี้อุ้มน้ำดี ถ้าผู้ใดต้องการความอวบรดได้อยู่จ้ะ แต่ถ้าผู้ใดต้องการความยาว ก็ให้เพิ่นมีความแห้งจักหน่อย บ่ชุ่มคักแหมค่ะ นี่แม่เหมียวหดแค่นี้นะคะ จากนั้นเฮาก็สิปิดไว้ค่ะ เพราะว่าหยัง เฮาต้องการเร่งให้เพิ่นทันกินปีใหม่จ้ะเนาะ จะพอดีเลยจ้ะ รดน้ำแล้วแม่เหมียวก็ปิดถุงปากถุงไว้คือเก่านะคะ จากนั้นเฮาก็มารอเบิ่งอีกมื้อแลงค่ะ ก่อนเข้านอนเฮาก็สิมารดอีกคือเก่านะคะ แล้วก็แม่เหมียวสิพามาเบิ่งค่ะว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นเปลี่ยนแปลงไปอีกบ่ค่ะ ตอนแลงเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันอีกมื้อแลงค่ะ ได้เวลามารดน้ำถั่วงอกกันแล้วค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าถั่วงอกวันที่ 2 ของแม่เหมียวสิเป็นจั่งใดค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอเปิดถุงก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ ถั่วงอกวันที่ 2 ก่อนสิเข้าไปนอนแม่เหมียวก็สิมารดน้ำอีกคือเก่านะคะ แต่แม่เหมียวสิเปิดให้เพื่อนๆเบิ่งอีกคือเก่าค่ะ ว่าของเฮาเป็นจั่งใด เพิ่นเริ่มตุงๆขึ้นแล้วเด้อจ้ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เริ่มยาวมาหน่อยนึงแล้วค่ะ เริ่มเอาค่ะ ปิด ปิดค่ะ ปิดไว้ แม่เหมียวจะรดน้ำแล้วก็จะเข้าไปนอนค่ะ คือเก่าเด้อค่ะ เดี๋ยวขอเปิดน้ำแป๊บนึง แม่เหมียวรดแค่นี้นะคะ บ่รดหลาย เพราะว่าในผ้าตัวนี้เฮายังมีความชุ่มชื้นอยู่ค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นผ้าหนาเนาะค่ะ นี่เป็นถั่วงอกเฮาอายุ 2 วันแล้วเด้อจ้ะเด้อ เฮาได้แค่นี้ล่ะค่ะ เฮารดน้ำแล้วแม่เหมียวก็สิปิดเพิ่นไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอปิดถุงก่อนค่ะ ปิดถุงแล้วเรียบร้อยค่ะ มื้ออื่นเป็นเข้ามื้อที่ 3 เฮาจั่งมาเบิ่งกันต่อเนาะค่ะเนาะ ว่าถั่วงอกเฮาสิส่ำใดนะคะ ไปแล้วค่ะ แม่เหมียวไปนอนแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 3 ของการเพาะถั่วงอกนะคะ มาค่ะ มาเปิดเบิ่งกันค่ะว่าเป็นจั่งใด เดี๋ยวแม่เหมียวขอเปิดถุงก่อนแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ ถั่วงอกอายุ 3 วัน รอบนี้แม่เหมียวว่าบรรยากาศเพิ่นหนาวค่ะ ข้างนอกนี่ลบ 21 องศา มันก็เลยบ่มีความร้อน ในบ้านนี่ก็ยังบ่มีความอุ่นเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวมาเปิดให้เบิ่ง แต่ก็ยังโตอยู่ค่ะ ก็ยังโตอยู่ ถือว่ายังโตอยู่ นี่เนาะ ค่ะ ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ มื้อนี้เป็นวันที่ 3 แต่ว่าถั่วงอกของแม่เหมียวเพิ่นบ่โต ปกติมื้อที่ 4 เนี่ย เพิ่นจะมาล้นเทิงถังนี่เลยนะคะ เพิ่นจะมาพอดีปากถัง แม่เหมียวคิดว่ามันต้องใช้เวลาโดน เอาจั่งซี้ มื้อนี้แม่เหมียวสิปรับอุณหภูมิให้เพิ่น แม่เหมียวสิรดน้ำนิดเดียวค่ะ เพื่อว่า ให้เพิ่นมีความแห้งและมีความร้อน ให้แม่เหมียวต้องการให้ถั่วงอกยาวนะคะ แต่ถ้าผู้ใดบ่ซีเรียสเรื่องความยาว ต้องการความอวบ บ่เป็นหยังเด้อค่ะ รดได้เช้าแลงได้ปกติเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮาพอใจในส่ำใดเฮาก็ออกมากิน แต่แม่เหมียวอยากให้ถั่วงอกยาวค่ะ แม่เหมียวมักให้ถั่วงอกยาวนะคะ แต่นี่เพิ่นมีความอวบค่ะ เพิ่นมีความอวบ แม่เหมียวอยากให้เพิ่นยาวเนาะ เอาแบบนี้เลยค่ะ มื้อนี้ด้วยสภาพอากาศเนาะค่ะเนาะ แม่เหมียวจะรดน้ำนิดเดียวค่ะ มื้อนี้ เดี๋ยวแม่เหมียวเปิดน้ำแป๊บนึงค่ะ พอแล้วค่ะ แม่เหมียวรดน้ำเพิ่นแค่นี้ แล้วก็จะมัดปากถุงไว้คือเก่าค่ะ นี่นะคะ แม่เหมียวมัดปากถุงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ด้วยสภาพอากาศแม่จ๋า อยู่ประเทศฟินแลนด์นี่หนาวหนาวช่วงนี้ จั่งมื้อนี้ลบ 21 องศา เครื่องทำความอุ่นในบ้านบ่ค่อยอุ่นเลยจ้ะ มันก็เลยทำให้มีผลต่อการเจริญเติบโตของถั่วงอก แต่ก็บ่เป็นหยัง แม่เหมียวใช้วิธีนี้ด้วยการรดน้ำน้อย จั่งมาเบิ่งกันมื้อแลงจ้า แม่เหมียวไปทำงานก่อนค่ะ ได้เวลายามเดิกๆ คือเก่าอีกแล้วค่ะ เลิกงานมาอาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อย ก่อนเข้านอนแม่เหมียวก็สิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกวันที่ 3 ของเฮาได้ขนาดใดแล้วค่ะ หลังจากที่แม่เหมียวพารดน้ำมื้อเช้าแล้วก่อนไปทำงานเนาะ เอาค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอเปิดถุงก่อนค่ะ เฮาจั่งมาเบิ่งกันเนาะว่าเพิ่นขนาดใดแล้วจ้า นี่ค่ะ ถั่วงอกวันที่ 3 ของเฮายามมื้อแลง ตุงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วค่ะ เบิ่งแม่เหมียวเปิดให้เบิ่งคือเก่านะคะ ว่าถั่วงอกเขาได้ส่ำใดแล้ว นี่ค่ะ ยาวแล้วเด้ค่ะ ยาวแล้ว เบิ่งแม่เหมียวเอียงให้เบิ่งนะคะ ยาวแล้วค่ะ แต่ว่าคันปกติถ้าอากาศบ่หนาวขนาดนี้นะ เพิ่นสิยาวขึ้นบักคักเด้ค่ะ เพิ่นสิยาวขึ้นบักคัก แต่ว่านี่มีความอวบค่ะ เพราะว่าหยัง แม่เหมียวใส่ผ้าอันนี้ทับค่ะ อวบดีดีจ้ะ เบิ่งความอวบของต้นถั่วงอกแม่เหมียวเนาะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อที่ 4 เนาะ ก็สิได้เก็บค่ะ หลังจากเบิ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วงอกเฮามีความอวบ แล้วก็ยังสั้นอยู่ แม่เหมียวเป็นคนมักถั่วงอกเส้นยาวๆ แหมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ผ้านี่มีความชุ่มชื้น มื้อนี้แม่เหมียวสิบ่รดหลายเด้อค่ะ ก่อนนอนรดนิดเดียวอีหลี นี่ค่ะ แม่เหมียวรดนิดเดียวค่ะ เพราะว่าหยัง แม่เหมียวแค่ต้องการให้ผ้าตัวนี้มีความชุ่มชื้น เพื่อที่จะส่งไปเลี้ยงข้างล่างนำได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหยัง แม่เหมียวต้องการให้ถั่วงอกเพิ่นมีความยาวแหมค่ะ มีความยาว แม่เหมียวมักกินถั่วงอกเส้นยาวๆ แหมค่ะ แต่ถ้าผู้ใดมักความอวบ นี่เห็นบ่ค่ะ เพิ่นมีความอวบๆ เด้ กะรดปกติเลยเด้อค่ะ รดคือปกติ คือแม่เหมียวพารดทุกมื้อนี่ค่ะ นี่ตอนนี้เพิ่นประมาณนี้ค่ะ มื้ออื่นนี่อยากให้มันข้อมือ สามข้อมือเฮาแหมค่ะ ยาวๆแหม แม่เหมียวสิเอาไว้ถ้ากินนำหมูจุ่ม แม่เหมียวเลยอยากให้เพิ่นเป็นยาวๆจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอปิดถุงก่อนนะคะ เอานี่ค่ะ แม่เหมียวปิดถุงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็สิเข้าไปนอนคือเก่านะคะ เฮาจั่งมาเบิ่งกันมื้ออื่นค่ะ ว่าแม่เหมียวรดน้ำน้อยๆส่ำนี้ มื้ออื่นมาเพิ่นสิยาวส่ำใดค่ะ จั่งมาเบิ่งกันเนาะค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวไปนอนก่อนค่ะ ได้เวลามาเบิ่งถั่วงอกอีกแล้วจ้า มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 4 ในการเพาะถั่วงอกเนาะค่ะเนาะ มาเปิดเบิ่งกันค่ะว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ หลังจากที่เมื่อคืนแม่เหมียวรดน้ำไปนิดเดียวค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นสิก้าวหน้าไปบ่ เอา เดี๋ยวแม่เหมียวเปิดถุงก่อนค่ะ นี่ค่ะ ถั่วงอกอายุ 4 วัน เช้าวันที่ 4 เนาะค่ะ ได้ผลค่ะ ได้ผลอยู่เนาะ หลังจากที่เมื่อคืนแม่เหมียวรดน้ำนิดเดียวค่ะ เพราะว่าต้องการให้ในถังนี่มีความแห้งแล้วก็มีความร้อนขึ้น เพราะว่าถั่วงอกเฮาสิได้โตขึ้นค่ะ โตอีหลีค่ะ นี่เช้าวันที่ 4 เห็นบ่ค่ะ นี่มือแม่เหมียวกับถัง เกือบจะถึงนี่แล้วค่ะ เพิ่นจะเป็นแบบนี้ล่ะ นี่ค่ะ นี่เทคนิคนี่สำหรับคนที่ต้องการที่จะให้ถั่วงอกยาวเด้อจ้ะ แต่ถ้าผู้ใดมักอวบก็ให้รดน้ำปกติเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแม่เหมียวเปิดให้เบิ่ง แม่เหมียวกำลังเปิดให้เบิ่งนะคะ เห็นบ่ค่ะ ถั่วงอกแม่เหมียวยาวๆค่ะ <laughs> ดีใจ ดีใจ ประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ งามบ่ ถั่วงอกแม่เหมียวงามงามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะ อวบนำเด้อค่ะ อวบนำอยู่ อวบอยู่ค่ะ แล้วก็ชั้นล่างๆเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งชั้นล่างๆเพิ่นก็ยืดขึ้นมาค่ะ เอาเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะ ถั่วงอกงามงามค่ะ นี่เช้าวันที่ 4 เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ตอนนี้แม่เหมียวยังบ่มีเวลาที่สิมาล้างถั่วงอกนะคะ เพราะว่าแม่เหมียวไปทำงานอีกค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวไปทำงานเวรบ่ายอีกคือเก่าค่ะ กว่าจะเลิกมาก็ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เอา เฮามาเบิ่งกันค่ะว่าแม่เหมียวสิมีเวลาล้างบ่ มื้อแลงเนาะค่ะเนาะ สิมีเวลาล้างบ่ ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะ เฮาก็ค่อยมาล้างมื้ออื่นที่เฮาจะกินหมูจุ่มเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอปิดดีๆก่อนค่ะ เดี๋ยวเฮาจั่งมารดน้ำกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แม่เหมียวปิดผ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะรดน้ำเพิ่นไว้นิดนึงค่ะ หลังจากหดน้ำแล้วแม่เหมียวก็สิปิดถุงไว้เด้อจ้าเด้อ ปิดถุงไว้คือเก่านี่ล่ะ แล้วก็จะไปทำงานแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งต่อกันมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นสิไปต่อไปกว่านี้บ่ หรือว่าหยุดแค่นี้เนาะค่ะ เบิ่งแหน่ ดีใจ ดีใจค่ะ คิดว่าเพิ่นจะบ่ยาวให้แม่เหมียวเด้ค่ะ นี่เห็นบ่ สูงพูนขึ้นเกือบพอดีปากถังเลยนะคะ คือเก่าสำเร็จค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จ อ้าว แม่เหมียวไปทำงานก่อนเด้อจ้า มื้อแลงจะมาเบิ่งกันค่ะ ได้เวลามาเบิ่งถั่วงอกวันที่ 4 ตอนค่ำๆอีกแล้วจ้า มาเบิ่งกันค่ะว่าถั่วงอกแม่เหมียววันที่ 4 ตอนแลงนี่เป็นจั่งใดค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอเปิดถุงก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะ ถั่วงอกแม่เหมียวอายุ 4 วันค่ะ พอใจขนาดค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ เพิ่นเพียงกันหรือว่าสูงกว่าถังนิดนึงค่ะ เห็นบ่ แม่เหมียวคิดว่าแต่เพิ่นสิบ่โตค่ะ แม่เหมียวใช้เทคนิครดน้ำน้อยนะคะ หนึ่งคืน เพิ่นก็เลยยาวแบบนี้ค่ะ เบิ่ง แม่เหมียวสิเปิดให้เบิ่งค่ะว่ามันเป็นจั่งใดค่ะ ถั่วงอกแม่เหมียวเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ งามบ่ งามงามค่ะ ถั่วงอก เบิ่งแหน่ค่ะ งามคัก เบิ่งแหน่ แม่เหมียวให้เบิ่งด้านล่างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ถั่วงอกคอนโดของแม่เหมียวค่ะ เบิ่งแหน่ ทางล่างก็งามงามค่ะ เบิ่งแหน่ แต่ว่ามื้อนี้แม่เหมียวคือสิบ่ได้ล้างจ้ะ เดิกคักแล้วเนาะค่ะเนาะ ถั่วงอกแม่เหมียวงามคักบ่ค่ะ โอ้ย สะออนคัก เบิ่งแหน่ค่ะ เทิงยาวเทิงอวบจ้ะ มื้ออื่นแม่เหมียวจั่งสิล้างนะคะ มื้ออื่นสิกินหมูจุ่มค่ะ มื้ออื่นหยุดงานสิกินหมูจุ่มเนาะค่ะเนาะ งามคักค่ะ พอใจ พอใจค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอหดน้ำสักพักก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวปิดผ้าไว้ก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งแล้วเฮามาหดน้ำกันค่ะ ปิดผ้าเสร็จสรรพเรียบร้อย แม่เหมียวหดน้ำเพิ่นก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สังเกตบ่ค่ะว่าแม่เหมียวรดน้ำหลายอยู่มื้อนี้ เพราะว่าหยัง ความยาวแม่เหมียวได้ตามความพอใจแล้ว แม่เหมียวเพิ่มความอวบให้เพิ่นค่ะ แล้วกะมื้อนี้มันดึกแล้ว แม่เหมียวสิบ่ได้ตัดให้เบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งมาตัดกันเนาะว่าถั่วงอกแม่เหมียวสิงามส่ำใดค่ะ มื้อนี้ขออาบน้ำไปนอนก่อนค่ะ มื้ออื่นเฮาจั่งมาตัดกันค่ะ มื้ออื่นตอนเช้าเฮาสิบ่รดน้ำนะคะ เฮาสิมาเปิดถังแล้วก็ไปตัดกันเลยค่ะ แม่เหมียวขอปิดถุง แล้วหลังจากหดน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อย แม่เหมียวก็ปิดถุงแล้วค่ะ จากนั้นแม่เหมียวก็สิไปนอนแล้วค่ะ